ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมสูตรแรกเลยนะที่มาคู่กับ ตัวนี้นะคะ มาจากอะไรทุกคนอย่างที่เคยเล่าหลายรอบบอสพี่อูเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมก็คือไม่มีหมอนกระดูกกับกระดูกซ้อนกันไปหาหมอหมอบอกว่าต้องผ่าตัดถ้าไม่ผ่าตัดอะค่ะมันต้องฉีดเหมือนฉีดยาเข้าอะไรสักอย่างอะตอนนั้นครูจำไม่ได้นะคะคือแต่แต่ตอนแรกอะหมอฉีดยาแก้ปวดเพื่อให้บอสอะหายปวดแล้วพอจะพยุงตัวได้แต่ในภาพที่ครูเห็นวันนั้นน่ะพอออสอยู่ฝั่งนึงแม่ปุ้ยอยู่ฝั่งนึงแล้วหิ้วปีกลูกก็คือบอสพี่อูไปโรงพยาบาลครูหิ้วปีกไม่ได้เพราะครูมีแผลผ่าตัดนะคะปรากฏว่าหมอบอกว่าต้องผ่าตัดถ้าไม่ผ่าตัดจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตลอดชีวิตเพราะมันจะซ้อนกันไปเรื่อยๆจนทำให้เดินไม่ได้แบบนี้ค่ะทุกคนมันจะต้องผ่าหมอก็เรียกเรียกเข้าไปคุยนะคะเรียกญาติเรียกบอสเข้าไปคุยว่ามันต้องดึงกระดูกออกแบบนี้นะคะดึงกระดูกให้มาอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วพอผ่าตัดดึงกระดูกแล้วก็ใส่กระดูกทีเอใส่เหมือนกระดูกอ่อนนะคะแต่เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกเข้าไปเพื่อที่ให้กระดูกอะค่ะมันยืดหยุ่นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนใส่หมอนเทียมอ่ะทุกคนแล้วกระดูกเรากระดูกสันหลังนะคะทุกคนให้มันอยู่แบบนี้ไม่ให้มันโดนกันถ้ามันโดนกันมันจะเสียดสีแล้วมันซ้อนนี้ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้นะคะทีนี้ อ่ะบอสก็ถามหมอว่าแล้วถ้าผ่ามาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะหมอก็บอกว่าก็มีโอกาส ที่จะเดินได้นั่นแหละคือยังไงก็เดินได้แต่ต้องระวังไม่ต้องยกของหนักห้ามทำงานหนักห้ามแบบออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ย แต่พอบอสบอกว่าอูไม่ไม่ขอไม่ไปผ่าตัด แล้วว่าเฮ้ยทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ย พรหาสมุนไพรให้อูกินได้ไหมต้มต้มแบบเธอก็ได้คืออะไรก็ได้อ่ะเราก็อุ้ยเธอสมุนไพรกระดูกอ่ะไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแหละสรุปแล้วก็คือครูค่ะจะต้องไปศึกษาใหม่หมดเลยทุกคนเกี่ยวกับว่าอะไรบำรุงกระดูก
อืม
อะไรที่แบบแต่จริงๆเอาตรงเนาะสมุนไพรที่ดูแลกระดูกจริงๆอ่ะโดยตรงอ่ะไม่มีทุกคนนะคะนี้แต่สมุนไพรมันไม่มีแคลเซียม
แล้วก็ที่สำคัญนะ ใช่ก็ที่สำคัญก็คือว่าเราเราตัดสินใจที่จะไม่ผ่าแล้ว
อืม ค่ะ
เราจะรักษาโดยวิธีการแบบนี้แต่คราวเนี้ย
ธรรมชาติ
เราต้องช่วยเขาด้วยช่วยยังไงก็คือหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด
อ่า ค่ะ
ที่เราจะไม่ต้องเอานึงยกของให้ให้ให้น้ำหนักเนี่ยไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
หรือว่าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยเป็นระยะเวลาที่ ที่ช่วงเวลาที่เรารักษาด้วยด้วยด้วยวิธีเนี้ย
ค่ะ
ธรรมชาติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ให้ร่างกายมันดีขึ้นฟื้นฟูเขาเรียกว่าฟื้นฟู ช่วงฟื้นฟูแล้วแล้วพอเวลาร่างกายเรามันดีขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าตัวหมอนหรือว่าตัวกล้ามเนื้อตัวอะไรเนี่ยมันแข็งแรงแล้วมันเริ่มแข็งแรงแล้วแต่ว่ามันหายไปเลยไหมมันมันจะกลับมาคืนไหมคุณก็ลองคิดดูว่าไอ้ไอ้กลับมาคืนอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากแต่ว่ามันเสริมได้มันเสริมขึ้นมามันเสริม
คือเรากินตัวบำรุงค่ะทุกคน
ใช่ครับเป็นตัวบำรุงเนาะ
เราต้องเราต้องดูสมุนไพรที่เป็นบำรุงนะคะบำรุงเซลล์บำรุงธาตุขันธ์แบบนี้ค่ะสมุนไพรอะไรนะที่มันสามารถเสริมสร้างใช้คำว่าเสริมสร้างนะคะ
ใช่ อืม
เราจึงได้สมุนไพรทั้งหมดเก้าตัวที่เป็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นมีแค่ประมาณตัวสองตัวนอกนั้นเป็นฤทธิ์ร้อนทั้งหมดแล้วสมุนไพรอะค่ะมันไม่ได้ไปโดยตรงเกี่ยวกับกระดูกแต่มันเป็นการเสริมสร้างทุกคนเชื่อไหมว่ากินตอนแรกต้มให้กินนะคะก็แบบโอ้มีไข้อะไรสูงมากจนในที่สุดเราก็ไปไปคุยกับคุณหมอที่เราทำสูตรชาด้วยกันนะคะว่า มันต้มกินไม่ได้หมอบอกว่าเขาไม่เคยต้มกินกันหรอกมันทีนี้เราก็เลยมาคิดว่างั้นเราขอทำเป็นแคปซูล อ่าท่านก็บอกว่าเป็นสกัดเราไม่เอาสกัดเราขอเป็นสมุนไพรแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เอาพริกไทยจริงๆมามาบดละเอียดคือเราเอาสมุนไพรแท้ๆเลยนะทุกคนไม่มีสารสกัดเลยเอาสมุนไพรแท้ๆเลยแล้วเอามาบดละเอียดเพราะเราไปดูห้องบดเราไปดูทุกที่ค่ะเนาะพี่เนาะไปดูห้องบดไปดูห้องตากไปดูไม่ใช่สกัดค่ะของเราเป็นสมุนไพรที่เอาไปผ่านกรรมวิธีฆ่าเชื้อ
แท้ๆไม่ใช่สกัด ไม่ใช่สกัด มีการอบแห้งใช่ในอุณหภูมิที่
ตากอบแห้งแล้ว ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่ทำให้สารอาหารมันไม่ตายไม่หายไปไหน
ที่เหมาะสมใช่ครับ อ่าที่ให้สารอาหารคุณค่าของเขายังอยู่
ยังยังอยู่ยังไม่หายไปไหนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาบดนะคะแล้วเรามีโรงงานของเราเองในการทำแบบนี้นะคะตอนนั้นเนาะไม่ใช่โรงงานเราหมายถึงโรงงานที่เราผลิตอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลยเอามาใส่แคปซูลนะคะแล้วแคปซูลของเราค่ะทุกคนก็อย่างที่บอกว่าเราเลือกเอาที่ดีที่สุดเป็นแคปซูลที่ละลายง่ายที่สุดเป็นแคปซูลที่ร่างกายเราอะค่ะจะไม่สามารถตกค้างได้อย่างเงี้ยค่ะอู้เราเลือกทุกอย่างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คิดจะขายคุณ
ครับ